สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องที่ทำช่องทาง YouTube ด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นตารางในงวดที่แล้วก็หลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็นะครับคำเตือนนะครับก็ขอไปรับชมนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับแนวทางมีหลุดมีเข้าได้เสมอนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับพี่ๆนะครับสมาชิก ท่านใหม่นะครับสมาชิกท่านใหม่ท่านใหม่หรือว่าท่านเก่านะครับเนาะที่ติดตามนะครับบ่าวหลองอยู่แล้วนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะบ่าวหลองก็มีบ้านแนะนำนะครับพี่ๆก็คือบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะก็ลองเข้าไปจิ้มลิงก์ดูนะครับก็น้องแอดใจดีนะครับเนาะลองเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็เข้าไปทักหาน้องแอดได้นะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับพี่ๆเลขเด่นตารางในงวดนี้ก็ถือว่าในในสูตรนี่ถือว่าเด่นนะครับชอบอยู่นะครับผมเนาะนะครับถือว่าเด่นอยู่นะครับ งวดในงวดนี้นะครับผม ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับสำหรับเลขเด่นตารางนะครับเลขสี่ เลขศูนย์นะครับผม เลขหนึ่ง เลขแปดนะครับ แล้วก็เลขสองนะครับพี่เลขศูนย์เลขแปด เลขสี่เลขหนึ่งเลขสองนะครับก็ก็ห้าตัวเด่นนะครับผม ส่วนในนะครับชุดตัวเด่น นะครับชุดตัวเด่น ชุดสองตัวเด่นนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ก็จะมีนะครับผม หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสองนะครับ สี่ศูนย์นะครับผม สี่แปดนะครับ ศูนย์แปด นะครับผม แล้วก็นะครับผม จะเป็นที่ หนึ่งศูนย์ นะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับผม อีกคู่หนึ่งเนาะอีกคู่หนึ่งก็น่าจะเป็นในที่ ที่ผมชอบนะครับมีหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งแปด สองแปด ผมให้ไปที่สี่ สองนะครับอันนี้คือตัวกันนะครับ อันนี้คือตัวกันอันนี้คือ หกคู่ตัวเด่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับนะครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ สำหรับตัวเน้นในตัวเจาะ นี่ชุดกันเนาะ ตัวเน้นนะครับผมเน้นให้ไปที่ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสี่นะครับหนึ่งแปด แล้วก็ สี่ศูนย์นะครับพี่พี่ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่ศูนย์นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะนะครับถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ หรือใครไม่ชอบนะครับที่ผมจับคู่ให้เนาะก็ลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับที่เหลือเนาะก็อาจจะมี มีสองแปดเนาะ นะครับมีสองแปดที่ผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับชุดเด่นสามตัวนะครับพี่ๆก็จะมี หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่งแปด สี่ศูนย์แปด สี่หนึ่งสองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในนะครับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเลขลูดนะครับ วิ่งลูดนะครับผม ก็สำหรับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ เด่นนะครับผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ ให้ไปที่เลขสี่แล้วก็ แปดกับหนึ่งนะครับชอบพอๆกันนะครับพี่แปดกับหนึ่ง ผมให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับ สี่กับหนึ่งนะครับผม ส่วนตัววิ่งนะครับตัวลูดในงวดนี้ผมให้วิ่งไปที่ หนึ่งนะครับแล้วก็สายรูดผมให้ไปที่สี่นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะ วิ่งหนึ่งรูดสี่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสามตัวนี้ผมให้ไปที่ นี่เลยนะครับสี่หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ย้ำนะครับพี่ๆแนวทางนะครับแนวทางตัวเลขทำมาจากสูตรคำนวณนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผมเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเนาะก็ในงวดนี้ผมก็ ขอให้พี่ๆนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้มาตรงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับพี่ๆท่านนะครับเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็แอดก็มีบ้านแนะนำนะครับก็คือบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะลองเข้าไปทักทายนะครับแอดมินได้นะครับแอดมินใจดีนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็เดี๋ยวผมจะปักนะครับปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ที่ยังไม่มีบ้านนะครับลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆอาจจะดวงเฮงปังๆนะครับเนาะอาจจะมีโชคก้อนใหญ่ในงวดนี้นะครับผม สำหรับแนวทางเลขธูปนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะก็เดี๋ยววัน เช้าวันนะครับเช้าเย็นดีกว่านะครับเย็นวันนะครับเย็นวัน วันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะจุดให้นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขธูปนะครับเนาะถ้าใครที่รอติดตามสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ